สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็มาสายนิดนึงนะครับเพราะว่าคณะรัฐมนตรีมีการประชุมเป็นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งรายละเอียดวันนี้ก็จะมีไม่มากนักนะครับผมมีอยู่2เรื่องเรื่องแรกเป็นเรื่องเพื่อทราบนะครับที่คณะรัฐมนตรีได้รับทราบวันนี้ก็คือเรื่องของนโยบายและก็แนวทางในการพัฒนาการสหกรณ์ซึ่งก็เป็น แนวทางในส่วนของ5ปีคือเริ่มตั้งแต่ปี 2566 จนถึงปี 2570 ซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็เป็นส่วนที่ทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในส่วนที่จะต้องมีนโยบายและก็แนวทางในการที่จะต้องพัฒนาเรื่องของสหกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นระยะเวลา5ปีหลักๆเลยนะครับก็จะคือ การที่ ในปัจจุบันนะครับมีสหกรณ์ของไทยเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมดประมาณ 7,520 แห่งแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งในภาพรวมของการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ก็พบว่ามีปริมาณธุรกิจด้านการให้กู้เงินมากที่สุด ส่วนชุมชนสหกรณ์เนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ135แห่งแล้วก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกันโดยมีสัดส่วนปริมาณธุรกิจในการให้บริการรับฝากสูงที่สุด ทั้งนี้จากสถานการณ์ทั่วไปและก็สภาพเศรษฐกิจในประเทศหลังจากการฟื้นตัวของโควิด -19 ก็พบว่ามีความท้าทายที่สหกรณ์ต้องเผชิญเช่นสภาวะเศรษฐกิจหดตัวการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรและก็ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นนโยบายและแนวทางการพัฒนาการสหกรณ์ในระยะ5ปีก็จะเป็นการเน้นในเรื่องของ6นโยบายสำคัญนะครับเรื่องแรกก็คือการพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการในสหกรณ์สู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูงด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่วนที่2ก็คือการส่งเสริมการขับเคลื่อนองค์กรและการดำเนินธุรกิจด้วยเทคโนโลยีและข้อมูลสารสนเทศ ส่วนที่3ก็คือการยกระดับศักยภาพและสมรรถนะการดำเนินธุรกิจตามลักษณะธุรกิจและประเภทของสหกรณ์เช่นธุรกิจด้านการเกษตรก็จะมีการสนับสนุนองค์ความรู้เพื่อเพิ่มผลิตภาพและความหลากหลายของสินค้าเกษตรธุรกิจด้านการเงินก็จะเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับสถาบันการเงินสหกรณ์ประเภทออมทรัพย์และก็เครดิตยูเนียน และก็ธุรกิจด้านการบริการก็จะพัฒนาแพลตฟอร์มและช่องทางการบริการสำหรับการดำเนินธุรกิจที่เหมาะสม ในส่วนของนโยบายที่ 4 ก็คือการสร้างการเชื่อมโยงและความร่วมมือทางธุรกิจและสังคมเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ส่วนที่ 5 คือการสร้างธรรมาภิบาลในขบวนการสหกรณ์ เช่นการสนับสนุนการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นเรื่องของการบริหารจัดการที่ดี แล้วก็การสร้างนวัตกรรมและป้องกันการปราบปรามการทุจริตเชิงรุกในสหกรณ์โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่วนสุดท้ายก็คือการปรับโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ขบวนการสหกรณ์และภาครัฐ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เช่นการศึกษา การวิจัยและพัฒนาเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ การที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบเรื่องพิจารณานะครับ เป็นร่างบันทึกความเข้าใจด้วยความร่วมมือระหว่างสำนักงาน คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC นะครับ กับสำนักงานส่งเสริมการค้าและการลงทุนแห่งสาธารณรัฐเกาหลีฉบับใหม่ ซึ่งตรงนี้สาระสำคัญนะครับ ก็คือ ได้มีการขยายระยะเวลาของบันทึกความเข้าใจ ในส่วนที่เคยมีมติไปแล้วใน การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อเดือนพฤศจิกา 2562 ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นการเห็นชอบร่างบันทึกความเข้าใจไว้อยู่แล้วระหว่างทาง EEC กับทางด้านสำนักงานพูดง่ายๆ BOI ของทางด้านเกาหลีนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เป็นกรอบความร่วมมือในการส่งเสริมความสัมพันธ์ในด้านธุรกิจและอุตสาหกรรม ครั้งนี้ได้มีการเสนอที่จะขอขยายระยะเวลาของบันทึกความเข้าใจดังกล่าวเนี่ยออกไปอีก 3 ปี ผ่านการจัดทำร่างบันทึกความเข้าใจฉบับใหม่ ตามที่ทาง EEC ได้เสนอในส่วนของครม.ซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆเลยก็คือเป็นกรอบความร่วมมือ เพื่อที่จะมีความสัมพันธ์ในด้านธุรกิจและอุตสาหกรรมระหว่างไทยแล้วก็ทางด้านสาธารณรัฐเกาหลี ในเรื่องของความร่วมมือก็จะเป็นการส่งเสริมให้ภาคเอกชนแสวงหาโอกาสทางธุรกิจในเขต EEC เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ ก็จะเป็นการแบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และก็มีความเป็นปัจจุบัน รวมถึงให้การสนับสนุนโดยตรงแก่บริษัทและก็โครงการต่างๆ นอกจากนั้นทั้งสองฝ่ายจะส่งเสริมความร่วมมือในอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เช่นระบบ AI ระบบ Robotics เกษตรกรรมชั้นสูง อุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ แล้วก็การพัฒนา Smart City หรือว่าเมืองอัจฉริยะเป็นต้น สำหรับเรื่องของเนื้อหานะครับในเรื่องของการบันทึกอันนี้ก็จะสามารถที่จะขยายอายุได้3 ปีโดยได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะ สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมเนื้อหาได้เมื่อได้รับ ความเห็นชอบเป็นลายลักษณ์อักษรในแต่ละสองฝ่ายด้วยเช่นเดียวกันนอกเหนือจากนั้นจะไม่มีข้อใดข้อความใดในบันทึกความเข้าใจไว้ MOU ที่จะก่อให้เกิดภาระผูกพันทางด้านกฎหมาย แล้วก็การดำเนินการตามบันทึกMOU นี้นะครับก็จะอยู่ภายใต้ของกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องของทั้งสองประเทศนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนของที่ครม.เห็นชอบทั้งเรื่องเพื่อทราบแล้วก็เรื่องพิจารณาที่ผมขอนำเสนอทั้งสองเรื่องครับ
ค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องถัดไปนะคะวันนี้ครม.ก็ได้รับทราบค่ะในเรื่องของการยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษ ตามประกาศของกระทรวงคมนาคมนะคะจะมีการยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษสำหรับทางพิเศษบุรพาวิถีแล้วก็ทางพิเศษกาญจนาภิเษกค่ะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะคะตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน 2566 เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีนะคะจนถึงวันที่ 18 เมษายน 2566 เวลาเที่ยงคืนค่ะรวมทั้งสิ้น 7 วันด้วยกันค่ะทางนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาจราจรในเรื่องของรถติดนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทางคณะรัฐมนตรีก็ยังได้รับทราบเรื่องของการผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลและข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะคะโดยจะเป็นการอัปเดตเรื่องของการดำเนินการนะคะตามนโยบายหลักทั้ง7ด้านและนโยบายด่วนนะคะ8เรื่องด้วยกันค่ะนโยบายหลัก7ด้านได้แก่เรื่องของเรื่องที่1คือเรื่องการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะเรื่องที่2เป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงปลอดภัยของประเทศและความสงบสุขของประเทศเรื่องที่3คือเรื่องของการทนุบำรุง ศาสนาและศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ เรื่องที่4เป็นเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของไทยค่ะเรื่องที่5เป็นเรื่องการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้พัฒนาศักยภาพของคนทุกช่วงวัยเรื่องที่6เป็นเรื่องการพัฒนาระบบสาธารณสุขและหลักประกันทางสังคมเรื่องที่7เป็นเรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติการรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนสำหรับในส่วนของนโยบายเร่งด่วนทั้ง8เรื่องที่ได้มีการติดตามแล้วก็รายงานผลมาว่าได้มีการดำเนินการไปแล้วนั้นนะคะในเรื่องแรกคือเรื่องของการแก้ไขปัญหาการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะซึ่งทางรัฐบาลที่ผ่านมาก็ได้มีการขยายระยะเวลาในการปรับลดภาษีอัตราภาษีสรรพสามิตของน้ำมันดีเซลนะคะในอัตราลงอัตราลิตรละ5บาทนะคะตั้งแต่วันที่ 21 มกราคมถึง 20 พฤษภาคม 2566 ค่ะและได้มีการจัดทำโครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรนะคะถึง 680 แห่งจำนวน 182,869 รายค่ะ ด้านที่2เรื่องที่2นะคะเป็นเรื่องของการปรับปรุงระบบสวัสดิการและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะก็ได้มีการโอนเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใน โครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะถึงประมาณ118 ล้านบาทเลยค่ะ แล้วก็มีการจ่ายเงินสวัสดิการสังคมและเงินอื่นๆนะคะผ่านระบบบูรณาการฐานข้อมูลของสวัสดิการสังคมหรือว่า e-social welfare ถึง 47 ล้านกว่าบาทเลยค่ะ มาตรการทางเศรษฐกิจนะคะที่รองรับความผันผวนทางเศรษฐกิจโลกค่ะก็ได้ทางรัฐบาลก็ได้มีการจัดโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 และโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวอื่นๆเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยนะคะก็ได้เป็นการช่วยผลักดันแล้วก็สนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนที่เกี่ยวโยงกับการท่องเที่ยวค่ะต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและพัฒนานวัตกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการประกันภัยข้าวนาปีหรือว่าโครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็ยังมีเรื่องของการยกระดับศักยภาพแรงงานไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะการพัฒนาฝีมือแรงงานด้านต่างๆแล้วก็เป็นต่อมาเรื่องของการวางรากฐานระบบเศรษฐกิจของประเทศสู่อนาคตค่ะก็มีโครงการที่สำคัญก็คือเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่ EEC ค่ะการเรื่องที่7นะคะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดและสร้างความสงบสุขในพื้นที่ชายแดนใต้และเรื่องที่8นะคะเป็นเรื่องของการพัฒนาการให้บริการพี่น้องประชาชนให้มีความสะดวกในการประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสูงหรือว่านักลงทุนหรือว่าผู้ประกอบการที่เป็นรายใหม่เช่นสตาร์ทอัพเป็นต้นค่ะก็ทางรัฐบาลก็ได้มีการ ดูแลพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีการดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆอีกต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับในเรื่องของข้อสั่งการนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมีอยู่2เรื่องนะครับก็คือเรื่องแรกของการที่ประเทศไทยได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดงาน Expo 2028 ที่ภูเก็ตนะครับซึ่งณตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ดำเนินการนะครับประชุมเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือการที่ได้มีการฟังนะครับ ความคืบหน้าของหน่วยงานต่างๆในการที่ได้ไปพูดคุยแล้วก็ทำเรียกว่า หาเสียงนะครับกับประเทศสมาชิก BIE ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะมีการลงคะแนนเสียงประมาณเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวถึงเรื่องของความร่วมมือต่างๆของการที่ได้ดำเนินงานมาในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการร่วมมือด้วยดีทั้งในส่วนของภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนทุกหน่วยงานทุกคนเลยก็เรื่องนี้เป็นภารกิจที่ต้องใช้ความร่วมมือนะครับร่วมใจกันแล้วท่านนายกรัฐมนตรีอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยนะครับได้มีการที่จะช่วยกันนะครับทำให้บรรยากาศของบ้านเมืองในช่วงนี้ซึ่งก็เข้าสู่ ในส่วนของการเลือกตั้งด้วยนะครับได้เป็นไปในบรรยากาศที่ดีเพราะว่าต้องการที่จะเห็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยออกมาสู่สายตาของผู้ที่มีโอกาสที่จะ ลงคะแนนเสียงให้กับประเทศไทยเพื่อที่จะเป็นเจ้าภาพในส่วนของ Expo 2028 ที่ภูเก็ตด้วยซึ่งแน่นอนนะครับในช่วงนี้จนกระทั่งไปถึงเดือนมิถุนายนหลายๆหน่วยงานก็ยังคงต้องทำงานอย่างเข้มข้นในการที่จะพูดคุยกับประเทศสมาชิกต่างๆนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอให้คนไทยทุกคนได้ร่วมกัน เตรียมตัวที่จะรับฟังนะครับหวังว่าจะเป็นข่าวดีในการที่เราจะได้รับการคัดสรรให้เป็นเจ้าภาพในปี 2028 ในการจัด Expo เรื่องที่2เป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการพูดคุยหารือนะครับเช่นเดียวกันเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมากับทางด้านเลขาธิการอาเซียนที่มาเยี่ยมประเทศไทยแล้วก็มาพบปะกับท่านนายกรัฐมนตรีสิ่งที่สำคัญก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้หยิบยกประเด็นของสถานการณ์หมอกควันข้ามแดนซึ่งก็เป็นความท้าทายของภูมิภาคไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแต่เนื่องจากหมอกควันนะครับถ้าเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นว่าในส่วนของที่เป็น นอกเหนืออาณาเขตของประเทศไทยก็คือประเทศเพื่อนบ้านเราก็ยังมีฮอตสปอตที่เห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีได้ขอ รับการสนับสนุนจากทางเลขาธิการอาเซียนในการที่จะผลักดันแก้ไขปัญหาเรื่องของหมอกควันที่มีโอกาสที่จะข้ามมาดังอย่างประเทศไทยจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับที่ก็เกี่ยวข้องกับ PM 2.5 ด้วย โดยอยากที่จะให้ช่วยประสานหารือแล้วก็สนับสนุนการจัดการประชุมอย่างเร่งด่วนกับประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นสมาชิกอาเซียนด้วยกันเพื่อหารือเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการที่จะลดจำนวนจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตให้สถานการณ์ดังกล่าวดีขึ้นโดยเร็ว เพราะว่าส่งผลไม่ใช่แค่ประเทศไทย แต่ว่าไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยเช่นกันทั้งในทางด้านสุขภาพ การท่องเที่ยว ซึ่งในเรื่องนี้ท่านเลขาธิการอาเซียนก็ได้กล่าวเห็นด้วยถึงความสำคัญ แล้วก็ในเรื่องดังกล่าวนะครับ ก็จะดำเนินการที่จะพิจารณากลไกในความรับผิดชอบของอาเซียนที่จะช่วยขับเคลื่อนความร่วมมือ และก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้เกิดความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็ว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปัญหาสถานการณ์หมอกควันที่มีผลทำให้ ค่าฝุ่น PM 2.5 อาจจะมีความเกินมาตรฐานในช่วงดังกล่าวจะลดลงได้หลังจากที่มีการพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเข้มข้นจากนี้ไปนะครับ ทั้งหมดเป็นการสรุป ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ